อ้าวเดินตรงไปเลยครับ นี่ประตูอยู่ทางนี้
ไม่อะไรเนี่ย
ค่ะ เฟ่ใหม่ พี่เขาย้ายจากตรงนั้นมาไง อ่ะ เดินเข้าไป ประตูสีชมพูเนี่ยค่ะ เข้าไปบอก อะโวคาโดนมสดค่ะ
สวัสดีค่ะโตเป็นสาวกันหมดแล้ว
<laughs> ตั้งแต่ย้ายมาเพิ่งมาเนี่ย <laughs>